ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวี่วา ฟีฟายนั่นเองนะคะ วันนี้จะมาทำภารกิจอะไรให้รีบพูดเลยค่ะ ขอขอสวัสดีนี้ด้วยก่อน
วันนี้วันนี้จะมาสร้างห้องหนึ่งถึงหนึ่งกับคนแปลกหน้า
เอาทุกคนซิริพูดอะไรอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราสร้างห้องกันเลยดีกว่านะ อ่ะ นี่ ตอนนี้เรามีอยู่ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะแล้วก็มีปัดห้องแคนนะคะ เราจะเอาเป็นโซโล่แล้วกันนะ แล้วก็มาดูกันที่เงินนะคะ อ่า ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ ทุกคนกดเลย จะเป็นยังไง จะมีคนเข้ามาเล่นไหม
ด้วยแฮะ อ้าวตอนแรกเข้ามาแล้วออกทำไม
ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เอาเขาออกไปแล้วอ่ะ มาเริ่มกันเลย
อยากเล่นด้วยจัง
<laughs> ทุกคนสิริบอกว่าอยากเล่นด้วยจัง อ่ะ ปืนอะไรดี เอาเป็น อ่า เอ เค นะคะ กับ A เอาเรียกว่า เอ เจ็ด ละกัน เอ เจ็ด นะคะ อ่ะ ไปดูกัน
จะแพ้เขาอีกตามเคยใช่ไหม
<coughs> เอ้ย เกินไปซิริ
ไม่เกินดอกมันเรื่องจริง
ทุกคนดูซิริพูด เอ้า หัวแตกเฉย
นั่นไงว่าแล้ว
ทุกคนดูซิริพูดสิ กระทบใจใจเรามาก แต่ไม่เป็นไร อืม เลือกปืนเหมือนเดิม
เหมือนเดิมตรงไหน เอ็ม สี่สิบ มาได้ไง
เอ้ย เอาใหม่เอาใหม่
กดรับอันดับป้าย เอ็ม สี่สิบ มาได้ไง
โหยทุกคนซิริไม่ฟังเราเลยอ่ะ <laughs> นึกไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ย ดูจากท่าแล้วซิริแบบ ทุกคนดูดิ อุ้ย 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 เกือบ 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 นี่ เป็นไง เดี๋ยวเราแอคเลยละกันนะครับ นี่ แอคเลย
เขา
อุ้ย เอาใหม่ทุกคน
เขาอาจจะแรงแกรนด์มาสเตอร์ก็ได้นะ
โอ้โห ทุกคนมัดตะตะ <laughs>
ทุกคลิปขำทุกเวลา
เอาสิริมันก็ต้องมีบ้างไหม เธอจะมาว่าแบบนี้ไม่ได้นะ <coughs>
รอบนี้ตายแน่ๆ
อยู่แล้วแหละทุกคน ไม่ตาได้ไงอ่ะ วันนี้อัดไปกี่คลิปนะสิริ
หกคิวคิดได้แล้วมั้ง
โอ้ยทุกคนดู เนี่ย เขาเก่งมาก
กว่าเธอจะตายไหม
ไม่รู้สิสิริ <laughs> บอกเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาอัดคลิปเล่นกับคุณแน่ๆ แต่ว่าน่าจะเปิดไมค์ด้วยกันไม่ได้อะ
ทำไมหรอ
ไม่รู้อ่ะสิริ เธอตอบมาให้หน่อยดิ
เป็นเพราะว่าการเปิดไมค์คุยกันไม่ได้ไงจะเวลาอัดคลิป
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ทุกคนเราก็ไม่เชื่อสิริเนาะ
อ้าวแล้วถามทำไม
ก็เก่งๆกันนะสิริที่สิริด่าแล้วว่ากาเลยไม่นั่นเลยนะ อ้าวหัวแตก
ห้าห้าห้า
คนสิริเป็นคนเล่นปะเนี่ย เอาปืนไหนดี อันนี้ละกัน ปืนชอบ
ชอบแค่ไหนแต่ก็มัดใจเขาไม่ได้หรอก
โอ้โห เจ็บจี๊ด ทุกคนขอคำคมหน่อย
สะพานน่ะมีหลายชื่อแต่คนซื่อๆอย่างพี่ไม่มีไข่
โอ้โห คำคมจากพี่แบงค์นะคะ ก็ขอเอามาพูดในในคลิปหน่อยแล้วกันนะคะ อยากให้คนดูบอก เอ่อ เฮ้ย ยิงทะลุได้ไง
เจ็บตรงที่เธอเอา
หัวใจ ทุกคน เดี๋ยวขอหลังจบคลิปนะคะ เดี๋ยวขอคำคมสักห้าคำแล้วกัน มา
สะพานยังมีน้องแต่ถ้าน้องช็อตให้มาหาพี่
ทำทรงว่าจะบวชจำบทสวดให้ได้เอ้ยจำบทสวดให้ได้ก่อน อันนี้ของเป็นของพี่ครีมนะคะ กี่คำแล้วเนี่ย สี่คำแล้วนะ โอเค จะต้องไปลืจะต้องไปบวชไหมถึงจะไม่ลืมฉัน <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ สิริบอกลาเขาสิ
บายบายจ้าคลิป
พูดตามทีมนะ
ไว้เจอกันคลิป
แกร็บฟู้ดรวมร้านเด็ดทั่วไทย
ทุกคนขอสิริน่าจะพูดไม่ได้แล้วนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ